คลิปนี้ครูติ๊กก็อยากจะขอแนะนำวิธีการสร้างวิดีโอ เอ ไอ จากรูปถ่ายธรรมดา ง่ายกว่าที่คิดนะครับด้วย Pippit
เข้ามาเลยที่ห้องเรียนครูติ๊กรวบรวมเรื่องไอที ที่เข้าใจง่ายเรียนรู้ได้ทุกที่ ทุกเวลาทั่วไทยจาก zero
สวัสดีครับมาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกา เวลาดีที่จะมาพบกับเทคโนโลยีสารสนเทศที่ง่ายๆ เข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลากับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ คลิปนี้ครูติ๊กก็อยากจะขอแนะนำวิธีการสร้างวิดีโอ เอ ไอ จากรูปถ่ายธรรมดา ง่ายกว่าที่คิดนะครับด้วย Pippit นะครับ อ่าซึ่ง Pippit เนี่ยนะครับก็อ่าเป็น เอ ไอ ที่ช่วยให้เรานะครับสามารถสร้างวิดีโอ จากรูปภาพได้นะครับ ซึ่งก็จะเหมือน เอ ไอ หลายๆตัวที่ผ่านมานะครับ จะมีวิธีการอย่างไรและก็สวยงามเพียงใดนะครับ ก็ไปติดตามรับชมกันครับ ก่อนไปรับชมก็ฝากไว้ ถ้าชอบคลิปนี้ชอบแนวทางของช่องนี้นะครับ ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตามทั้ง ห้า ช่องทางของห้องเรียนครูติ๊กนะครับ แล้วไปพบกับการแนะนำวิธีการสร้างวิดีโอ เอ ไอ จากรูปถ่ายธรรมดาง่ายกว่าที่คุณคิดด้วย Pippit กันครับ ครับมาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็ เปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ ในช่องค้นหาตรงนี้นะครับ เราก็พิมพ์ไปเลยว่า Pippit เอ ไอ นะครับนี่ Pippit เอ ไอ นะครับ จากนั้นก็กด Enter เลยนะครับนี่ นะครับไอคอนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ จากนั้นก็กดคลิกเข้าไปเลยนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ เราก็จะเข้ามาสู่ เว็บไซต์ Pippit เอ ไอ นะครับ ซึ่งเป็น เอ ไอ ที่สร้างสรรค์ งานกราฟิกนะครับ งานวิดีโอให้เรานะครับ ประมาณนี้หน้าตา ก่อนอื่นนะครับ เราต้องสมัครเข้าใช้ งานกันก่อนนะครับ เริ่มต้นใช้ฟรีตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมี pop-up ขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกใช้อีเมลในการสมัครเข้าไปใช้งานนั่นเองนะครับ มีทั้ง Google มีทั้งอีเมลองค์กรหรือเป็น TikTok ก็ได้นะครับ แล้วก็เป็น Facebook เนื่องจากว่า Pippit เนี่ยนะครับเป็น บริษัทในเครือกับ CapCut นะครับกับ TikTok ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ เขาจึงเชื่อมหากันได้เวลาเราทำงานแล้วโพสต์ลงใน TikTok ก็ได้นะครับ นี่นะครับเราก็เข้ามาในส่วนของ Google เลยนะครับดำเนินการโดยอีเมลของ Google นะครับ ก็คลิกเลยนะครับ เราก็ไปเลือกอีเมลที่เราต้องการอยากจะสมัครผมก็เลือกอีเมลนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดดำเนินการต่อนี่นะครับ เราก็ระบุวันเดือนปีเกิดนะครับ ผมก็ระบุไปนะครับ เราก็จะเข้ามาสู่หน้าทำงานของ Pippit แล้วนะครับ ไม่ยากเลยสำหรับการสมัครเข้าใช้งานนะครับ พอเราสมัครมาครั้งแรกเนี่ยนะครับ เดี๋ยวปิด pop-up ก่อนนะครับ เราก็จะได้ใช้เครดิตอยู่ที่ ห้ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับนี่ห้าร้อยห้าสิบ เครดิตตรงนี้นะครับ ครับทีนี้เรามาดูเมนูข้างล่างบ้างนะครับนี่ก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือให้เราใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็น เปลี่ยนภาพถ่ายให้พูดได้ด้วย เอ ไอ นะครับ หรือจะเป็นวิดีโออวตารนะครับ เป็นภาพถ่ายสินค้านะครับ เป็นแผนการตลาดนะครับแล้วก็มี showcase สินค้านะครับอันนี้ก็มีอยู่ห้าฟีเจอร์เด็ดๆของทางด้าน Pippit นะครับนี่ ส่วนลงมาอันนี้ก็เป็นติดเทรนใน TikTok นะครับ เราสามารถใช้ รูปภาพพวกนี้นะครับสร้างแรงบันดาลใจให้เราได้นะครับนี่เยอะแยะเลยนะครับที่คนเข้ามาใช้งานกันแล้วถูกใจนะครับแล้วก็ ใช้ Pippit ในการรังสรรค์งานขึ้นมานะครับเราก็ นะครับ นำแรงบันดาลใจเหล่านี้ไปสรรสร้างงานเราได้ต่อนะครับนี่นะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มใช้งานกันดูนะครับในส่วนของเมนูด้านซ้ายมือนะครับก็จะมีเครื่องมือสร้างวิดีโอสตูดิโอรูปภาพแรงบันดาลใจอวตาร เสียงพูดนะครับการจัดการการวิเคราะห์นะครับเครื่องมือการเผยแพร่นะครับมี ประมาณนี้นะครับมามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับถ้าเราอยากจะสร้างวิดีโอด้วย เอ ไอ นะครับก็คลิกที่ตรงเครื่องมือสร้างวิดีโอตรงนี้ก่อนนะครับจากนั้น ในช่องตรงนี้เป็นพร้อมนะครับเราจะเขียนอะไรลงไปนะครับ เราก็ไปเลือกเครื่องหมายบวกก่อนสมมุติว่าผมมีผลิตภัณฑ์อยู่นะครับ ผมก็ไปอัปโหลดขึ้นมาก่อนนะครับ ผมก็ไปหาคลังภาพของผมนะครับสมมติผมอยากจะโปรโมทน้ำส้มนะครับน้ำส้มนี่น้ำส้มขวดนี้ดีกว่านะครับนี่หนึ่งขวดตรงนี้นะครับ ผมอยากจะโปรโมทน้ำส้มขวดนี้นะครับ ผมก็จะพิมพ์ตรงนี้ว่าสร้างวิดีโอการตลาดตรงนี้นะครับไว้เลยนะครับเป็นอันนี้ก็คือเราก็มาเลือกเป็นแนวตั้งก็คือเก้าต่อสิบหกนะครับจะเอาไปโปรโมทใน TikTok หรือ YouTube Short หรือ คลิปรีวใน Facebook นั่นเองนะครับผมก็จะใส่ไว้ตรงนี้นะครับ วิดีโออ้างอิงมีไหมเราไม่ได้มีวิดีโออ้างอิงนะครับเราไม่ต้องใส่นะครับ โหมด gen เป็นยังไงนี่เราก็เลือกอันนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับเราก็เขียนว่าสร้างวิดีโอการตลาดแค่นี้นะครับจากนั้นลองดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ทาง Pippit จะ ทำให้เราได้ไหมนะครับโดยรูปภาพรูปเดียวตรงนี้นะครับนี่ เราคลิกดูรูปภาพรูปนี้เนี่ยนะครับ เป็นรูปภาพน้ำส้ม ที่ผมเตรียมไว้เนี่ยนะครับนี่ประมาณนี้นะครับอลองกดส่งได้เลยนะครับลองดูนี่นะครับเขาก็จะมี pop-up มาให้เรายืนยันนะครับว่าเป็น เมื่อคุณใช้ฟีเจอร์ เอ ไอ Agent นั่นนะครับก็ถือว่าคุณยอมรับเงื่อนไขต่างๆนะครับเราก็ยืนยันนะครับ รอสักครู่นะครับ ทางด้าน Pippit นะครับก็จะทำการ gen วิดีโอมาให้เรานะครับเราก็กด ออกไปนะครับ รอสักครู่นะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับก็จะขึ้นมาถามนะครับเพื่อ เพื่อให้เขาสร้างวิดีโอการตลาดให้ถูกใจเรามากที่สุดนะครับเขาให้เราตอบคำถามต่อไปนี้นะครับกลุ่มเป้าหมายนี่เป็นไง นะครับก็จะมีวัยรุ่นหนุ่มสาวครอบครัวเด็กผู้ใส่ใจสุขภาพเราก็เลือกวัยรุ่นหนุ่มสาวนะครับและบุคคลทั่วไปก็ได้นะครับแล้วก็รูปแบบวิดีโอนะครับก็มีกระฉับกระเฉงสดใส สดชื่นเป็นธรรมชาติทันสมัยหรูเรียบหรูหรือสนุกสนานหรือต้องการอยากอะไรเพิ่มก็ติ๊กตรงนี้ไปนะครับเราก็เนี่ยครับติ๊กได้หลายอย่างนะครับนี่ เอากี้เล่นด้วยนะครับ ข้อความหลักรสชาติสดชื่นนะครับผสมจากมีส่วนผสมจากธรรมชาตินะครับหรือเพิ่มพลังงานเราก็สามารถคลิกเลือกได้นะครับ เมื่อเลือกตามหัวข้อพวกนี้แล้วนะครับเราก็กดยืนยันเลยนะครับหรือว่า เราต้องการอยากจะให้ข้ามขั้นตอนนี้เราก็คลิกที่ข้ามแล้วก็ไปสร้างได้เลยนะครับอ่าทีนี้ผมติ๊กเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เลือกยืนยันเลยนะครับ นะครับ ทีนี้ เอ ไอ ของ Pippit นะครับก็ได้ยืนยันว่าได้รับคำตอบจากเราแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็จะทำการสร้างวิดีโอให้เรานะครับนี่นะครับ อ่าเนี่ยนะครับ รับทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่าฉันจะเริ่มสร้างวิดีโอการตลาดสำหรับน้ำส้มติ๊กให้คุณเลยค่ะนี่ไหมครับ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับนอกจากเอารูปที่เป็นรูปน้ำส้มขึ้นมาหนึ่งขวดนะครับแล้วก็เขียนพร้อมไปบอกว่าช่วยสร้างวิดีโอการตลาด เพียงแค่นี้เท่านี้เองนะครับดูดิว่า ทางด้าน Pippit จะสร้างวิดีโอแบบไหนมาให้เราจะถูกใจเราไหมนะครับก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้วิดีโอออกมาความยาวประมาณสิบสองวินาทีนะครับประมาณนี้นะครับเราลองเอาเมาส์เลื่อนมาวางดูก็จะได้ยินเสียงโฆษณานะครับนี่
Aiderngayum Riefreshwe namsum chak tramchati. Namsum kanet klinhum sichuan tukshi priyu huang kam lang dis nuk stai sai tukwan priyu huang kam lang dis nuk stai sai tukwan chuan chring chak sum sum tramchati lang chuan chring chak sum sum tramchati langeli.
เนี่ยนะครับ ทีนี้เรา เขียนพร้อมแบบหยาบๆให้เขาไป หยาบๆในที่นี้หมายความว่าเขียนแบบไม่ละเอียดนะครับบอกว่าช่วยสร้างวิดีโอการตลาดทีนี้ภาษาที่ใส่มานะครับเขาก็เลยเป็นภาษาต่างประเทศนะครับดังนั้นถ้าเราต้องการอยากจะให้ วิดีโอของเรานะครับเป็นภาษาไทยเราก็ต้องไปแก้พร้อมเราก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาลองแก้พร้อมกันดูครับเราก็มาลองใหม่ครั้งหนึ่งนะครับ เราก็เริ่มต้นด้วยการ แปลรูปมาใหม่นะครับ อัปโหลดไฟล์มาใหม่นะครับนี่เราก็แปลน้ำส้มมาเหมือนเดิมนี่แหละนะครับทีนี้ก็กด Open นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับ พร้อมตรงนี้นะครับเราก็เขียนพร้อมตรงนี้ว่าสร้างวิดีโอการตลาดโดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นบุคคลทั่วไปและวัยรุ่นคนหนุ่มสาว รูปแบบวิดีโอที่ต้องการก็คือมีการกระฉับกระเฉงสดใสสดชื่น เป็นธรรมชาติและสนุกสนานนะครับโดยต้องการเป็นเสียงดนตรีประกอบ ไม่ต้องมีคำบรรยายนะครับลองดูว่าจะได้ไหมนะครับ อ่าแล้วก็ปรับเป็นภาษาไทยตรงนี้นะครับนี่เป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับเป็นภาษาไทย นะครับความยาวเท่าไหร่ก็ได้นะครับลองดูนะครับ ตอนนี้ เครดิตผมก็เหลืออยู่ที่ห้าร้อยยี่สิบเครดิตนะดังนั้นนะครับเราก็ลองส่งดูนะครับอ่า เนี่ยนะครับก็จะรอสักครู่หนึ่งนะครับ ดูว่าจะเจนออกมาได้ไหมนะครับ เนี่ยนะครับเขาก็ ในส่วนของ Pippit นะครับก็จะ มีข้อความ pop-up แจ้งเราขึ้นมานะครับแล้วเราก็รอจนกว่าจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนี่นะครับตอนนี้ได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รอประมาณสัก สองถึงสาม นาทีนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ทีนี้เราก็ ไปดูได้เลยนะครับก็ลากเมาส์มาแตะ นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้จากการเขียนพร้อมเข้าไปเพิ่มนะครับคือไม่ต้อง อ่าให้เขา บรรยายนะครับไม่ไม่เพราะว่ายังไม่ support ภาษาไทยเท่าไหร่นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับ เราก็ทำเป็นดนตรีประกอบก็ได้นะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยมาพากย์ใส่ทีหลังก็ได้นะครับหรือเราไม่ต้องพากย์ก็ได้นะครับอัพขึ้นไปแบบนี้นะครับก็จะทำให้อ่ารู้สึก ถึงความสดชื่นได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าเราทำ เกี่ยวกับน้ำส้มผมเหมือนผมที่ยกตัวอย่างเนี่ยนะครับ นะก็ถือว่าใช้ได้ครับสำหรับ Pippit นี้นะครับก็ มีทดลองให้ใช้ฟรีได้ถึงห้าร้อยห้าสิบเครดิตนะครับตอนนี้ผมใช้ไปแล้วเนี่ย ตอนนี้เหลืออยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบเครดิตแล้วนะครับนี่นะครับถ้าสนใจนะครับก็สามารถที่จะ เติมได้นะครับหรือสมัครแพ็กเกจเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับทีนี้เวลาเราจะไปใช้งานนะครับนี่เราเปิดเข้าไปดูเงี้ยนะครับเห็นไหมฮะ ถ้าเราต้องการอยากจะไปใช้งาน double click นะครับ จากนั้นก็ไปคลิกดาวน์โหลดตรงนี้นะครับนี่นะครับดาวน์โหลดตรงนี้ เพียงเท่านี้เองนะครับ ก็จะเข้ามาในเครื่องเราเรียบร้อยแล้วสำหรับ คลิปวิดีโอดีๆแบบนี้นะครับ เราใช้แค่รูปภาพรูปเดียวนะครับจากนั้นเขาสรรสร้างให้เราได้ขนาดนี้นี่ก็ถือว่า ไม่ธรรมดาเลยนะครับไม่ธรรมดาเลยสำหรับการสรรสร้าง ภาพภาพเดียวทำเป็นคลิปวิดีโอให้เราได้เลยเนี่ยก็ลองมาใช้งานกันดูกับ Pippit นะครับ ครับและนั่นก็เป็นการแนะนำวิธีการสร้างวิดีโอ AI จากภาพถ่ายธรรมดาง่ายกว่าที่คิดด้วย Pippit นะครับ สำหรับเจ้า Pippit เอ ไอ นะครับก็เป็น เอ ไอ ที่สร้างสรรค์อัจฉริยะนะครับที่ออกแบบมาเพื่อช่วยให้เรานั้นนะครับสามารถได้ สร้างและปรับปรุงกระบวนการ สร้างเนื้อหาด้านการตลาดได้ดีเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะวิดีโอนะครับสามารถ ลงชื่อเข้าใช้งานได้นะครับไม่ยากสำหรับ การใช้งานแบบฟรีนะครับทดลองใช้ได้นะครับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เครดิตนะครับต่อสัปดาห์นะ แล้วก็สามารถสร้างวิดีโอได้นานถึง สอง นาทีนะครับและก็ เจ็ดสิบห้า รูปเลยนะครับก็สามารถ มาทดลองงานใช้งานกันดูสำหรับ Pippit เอ ไอ นะครับก็ถ้าใช้แล้วถูกใจนะครับก็สามารถ ซื้อแพ็กเกจเพิ่มเติมได้ราคาก็ไม่แพงนะครับก็ลองมาใช้งานกันดูสำหรับ Pippit เอ ไอ นะครับสร้าง รูปสร้างวิดีโอจากรูปภาพนะครับได้อย่างง่ายดายจริงๆนะครับอยากให้ทุกคนได้ลองมาใช้งานกันดูนะครับก่อนจากกันถ้าชอบคลิปนี้ชอบแนวทางของช่องนี้นะครับก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ถูกใจก็กดติดตามทั้ง ห้า ช่องทางของห้องเรียนครูติ๊กนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
มาเลยที่ห้องเรียนครูติ๊กรวบรวมเรื่องไอที ที่เข้าใจง่ายเรียนรู้ได้ทุกที่ ทุกเวลาทั่วไทยจาก zero เป็นฮีโร่